ทัพพี จากนั้นคือพริก กับสากก็โอ้โหดูเขาทำงานมากครับ พริกกี่เม็ดครับเนี่ย สวัสดีครับวันนี้เรามาตามติดชีวิตของ หนุ่มสาวข้าวใหม่ปลามันนะครับ มาดูว่าเขาอยู่ยังไงนะฮะหลังจากที่ แต่งงานกันมา เดือนกว่าแล้วฮะ คุณสัญญาครับอันนี้จะลงอะไรครับเนี่ยจะปลูกอะไรครับ
แตงร้านครับ
แตงร้านนะครับ
แตงแสนไม่เอาครับแตงล้านเลยครับ
ครับว่าผลผลิตประมาณกี่ตันครับผม
ยังไม่รู้ครับ <laughs> จะรอดเท่าไหร่ไม่รู้ครับ
ครับแล้วทำงานอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าครับ
บอครับเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อแล้วกลางวันทำอย่างนี้แล้วกลางคืนจะบกพร่องไหมครับ
กับอารมณ์ครับ กลางคืนบกพร่องครับ
โอ้โหครับ
เมื่อยครับ
ต้องแยกแยะนะงานกลางวันงานกลางคืนนะครับผม
<laughs>
โอ้โหนะครับเขาขยันขันแข็งมากครับผม
ปกติไม่หรอกครับนี่ทำอวดเพื่อนครับ
โอ้ครับ อันนี้เป็นรายการตามหาเพื่อนครับ ขอบคุณคุณสัญญาครับที่ให้มาเยี่ยมเยียนและค่ารถนะครับ
<laughs>
เขาสนับสนุนค่ารถให้มาหาก็เลยได้มาตามมาถึงเนี่ยครับผม โอ้โห เป็น
เชิญครับเชิญครับ
เกษตรกรรุ่นใหม่นะฮะ
มาแวะนะครับมาแวะ
พิกัดนะครับพิกัดอยู่ที่ไหนครับ
ฮะ
พิกัดที่ไหนครับอยู่ตรงเนี้ย
นี่เขาเรียกบ้านหนองกาด
ครับ
อำเภอหนองหงส์
อำเภอ หนองหงส์
ครับ
ครับ
อยู่บ้านนอกบ้านนาชมบรรยากาศท้องทุ่งกินปลาเผา
ครับ
ครับตอนนี้ยังไม่ใหญ่เกี่ยวข้าวค่อยมาครับ
เดี๋ยว อีกประมาณกี่เดือนครับถึงจะออกลูกครับออกผลผลิตครับ จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
ประมาณ 40 กว่าวันครับ
อ๋อเดี๋ยวอีก40 วันครับ เติม น้ำมันให้นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่า ผลผลิตนี่จะ ได้เยอะหรือได้น้อยเท่าไหร่
พอเหลือแถวเดียวครับ
ครับ
ประเภทเหลือแถวเดียว
คือคุณพ่อกับคุณน้านะครับ
หาต้น แล้วเดี๋ยว10เท่าไหร่12 ถึง12ประมาณ10 15
โอเค มีอะไรจะฝากถึง กลุ่ม เพื่อนๆท่องเที่ยวไหมครับ คือวิชาท่องเที่ยวที่เรียนมานี่คือได้ใช้วันนี้ใช่ไหมครับ
เพื่อน ได้ใช้มากเลยครับ
โอ้โหได้ใช้อย่างนี้เลยเนาะ ครับโอ้
จะเรียนอะไรก็ตามแต่ครับ
ครับ
ทำครับทำ
ทำ
ก่อนที่จะแก่จะทำไม่ไหวครับ
ครับผม
ไม่รู้ได้ไม่ได้ทำไปก่อนครับ
ครับ อันนี้คือระบบน้ำของคุณสัญญานะครับผม ระบบน้ำ ระบบน้ำคือน้ำบาดาลนะครับ
น้ำสำรองครับ
สำรองก็ปั๊มแล้วก็เอามาไว้ที่สระเนี่ยนะฮะ สระเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ โอเคครับนี่คือตามติดชีวิต เจ้าบ่าวป้ายแดง วันนี้คุณสัญญาจะทำอะไรให้ทานครับเนี่ย ทำอะไรครับ
ทำพิซซ่า
ทำพิซซ่านะครับโอ้โหครับ เอาละครับอันนี้คือ ครับคุณสัญญาจะมาตำพิซซ่าให้ทานนะครับผม
เอาครับ
โอเคครับ อันนี้ก็มาชมฝีมือครับ ก็พับ นะครับดูที่กางเกงครับกางเกงเขา แบรนด์อาร์มานี่ครับกางเกงครับ โอ้โหครับ ครับผม
โอ้หนังอยู่นั่นนะเนาะ
อ๋อครับเนี่ยคือ
เรียนซื้อของ
ดูแล้วเขาเหมือน
โอ้ย
ดูชีวิตแล้วพระพจน์เขาดูเหมือนทำอะไรไม่เป็นครับแต่ว่าวันแต่มาดูจริงๆแล้วเขาโอ้เก่งมากครับทำได้ทุกอย่างครับ นี่ครับเขาจะทำ ส้มตำพิซซ่านะฮะ แล้วก็ทำให้สีภรรยาครับสีภรรยาก็นั่งรอกินอย่างนี้ครับ ภรรยารอกินส้มตำนะฮะ
สู้
ครับกับคุณแม่นะครับ คุณแม่ครับแล้วก็มีแขกผู้มีเกิบนะ ครับผม
แขกเกือบขาด
อันนี้คือครัวครับครัวบ้านทุ่ง
อ่าแก้ว
นะครับ มาดูคุณสัญญานะครับ จะทำ
ส้มตำ
ส้มตำนะครับเพื่อ รับแขกบ้านแขกเมืองฮะ
มีอะไรอีก
โอเคครับแขกผู้มีเกิบนะครับมาเยี่ยมเยียนเขาก็เลยต้องโชว์ฝีมือนะฮะ ดูซิว่าฝีมือกับ หน้าตาจะเข้ากันได้ไหมครับ
นอน
นี่ครับโอ้โหดูการจับ ช้อนจับ ทัพพี จับไม้ที่พริก จับสากก็โอ้โหดูสมาร์ททำแรงมากครับ พริกกี่เม็ดครับเนี่ย
ลืมนับครับ
ประมาณ10 เม็ดได้ไหม
ประมาณครับ
โอ้โหครับ ครับดูบรรยากาศครับ อันนี้คือหอมแดงฮะ ปลูกเองกับมือฮะ โอ้ นี่คือบรรยากาศทุ่งนา บรรยากาศดีมากฮะ ชีวิตของ คู่ข้าวใหม่ปลามันนะฮะ โอ้โหครับตอนนี้กำลังตำอย่างสุดชีวิตเลยฮะ ซึ่งมีคุณแม่และก็คุณพ่อครับให้กำลังใจอยู่ครับ คุณภรรยาด้วยครับ เขากำลังให้กำลังใจสามี ตำส้มตำนะฮะ ครับผม ครับดูที่ ชุดของเชฟครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ โอเคครับ กินได้ใช่ไหมครับที่ส่ง
ได้
กินได้ครับไม่ตายนะฮะ
<laughs>
ครับรอทานนะครับผมครับ อันนี้คือ
มันอุ่นพอแห้งแล้ว
เมนูครับที่เชฟของเรารังสรรค์มาให้นะครับ
แล้วก็แอปเปิลสกาล่า
เชฟภูมิใจครับ
แอปเปิลสกาลา
แนะนำอาหารนะครับ มีอะไรบ้างครับ
แค่ไว้
ฮะ
มีอาหารอะไรบ้าง
มีกินมีกิน
ฮะ
เอาใส่ใจกินน่ะแม่ได้โทรศัพท์อยู่
มีตำบักฮง
เออเออ
ต้มไข่ยางกอก
ไข่เป็ด
เออ
ไก่เป็ดใหญ่อย่างนะ
เข้าใจป่ะ
ยายเป่า
คือโป้
เออยายโป้
ในโป้
โอ้ เป็นแมว
ไข่
โอ้เป็นเป่า
อันนี้คุณภรรยาฮะ
หาว่าแม่ข่อยเป็นเป่า
ผมจะนั่งกินอย่างเดียวเลยไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่ช่วยค่ะแอปเปิลสกาล่า
ครับ กินอย่างเดียวครับโอ้โห
อันนี้ นำเสนอ
โอ้โบแมน
ครับ ไข่ผำ
ไข่ผำ
ใช่ เออ
แกงไข่ผำ แซ่บ
อันนี้ส้ม
เริ่มจะเป็นน้ำ
แซ่บครับ
ตำเชฟสัญญาฮะ
ปลาแดกตอน
อันนี้ต้
ครับ พริกกะเหรี่ยงอันนี้
มแซ่บ
ต้มงัวครับ
คุณอ่ะ
ต้ม lumpy skin
เฮ้ย แซ่บ
ลำปีเออ อันนี้ต้นหอมปลูกเอง
ตอนแต่งงานนี่คือหวังว่าจะเอาเจ้าบ่าวไปช่วยงานที่ร้อยเอ็ดใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้โดนเขาบัฟ
โดนเขาเอาตัวมา <laughs> ไม่ใช่ค่ะตามเขามาหนีตามเขา
โดนเขาเอาตัวมาทำงานที่นี่ฮะ ฮะ
บอก
มา
มันกินนะ
บอกเขากินแล้วกินบอก
โอเคครับนี่คือบรรยากาศทุ่งนาอุ่นๆมากครับ ขอบคุณนะครับสำหรับค่ารถ
ค่ะ
และค่ากับข้าวที่ ต้อนรับเป็นอย่างดี เดี๋ยวถ้าผมไม่มีค่ารถผมจะ โทรมาบอกล่วงหน้านะฮะ ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนสนใจให้ไปเยี่ยมที่บ้านนะฮะ ให้ไป
บ้านไหนคะสตึก
ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยครับ รบกวน
มีหลายบ้าน
โอนเงินมาให้ ค่ารถเดี๋ยวผมไปหาถึงที่ครับ
อ๋อค่ะ
ครับอันนี้คือคอนเทนต์ของ ช่องของผมนะฮะ คือว่า โอนเงินมาให้ค่ารถแล้วก็ไปหาเลย ครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยฮะ
ผมจะไปหาคุณ
ผมจะไปหาคุณ
แค่คุณโอนเงินมาให้ผม
โอนเงินให้ผมแล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้า
ค่ะ
เหล้ากินไม่เยอะครับ
ค่ะ
ลังสองลังแค่นี้แหละครับ
คอนเซปต์ของเขานะคะ
นั่นคือคอนเทนต์ของผมนะฮะ
ท่านนายกประยุทธ์นะคะ ไปแล้วค่ะลงหลักปักเสาแล้วค่ะ
ไปเด้อ
โอเคค่ะ ขับรถดีๆ
ไปเด้อกลับแล้วกันเด้อ